แหม
อืม
ปั่นจักรยานเพื่อสุขภาพนะคะป๋า
อ่ะไม่ได้หรอกนะเดี๋ยวนี้สำคัญที่สุดคือสุขภาพนะ
อ่า ค่ะ
อาจารย์บอกแล้วว่ามีตังค์เท่าไหร่ถ้าไม่มี สุขภาพไม่ดีนี่ก็เสียหายเหมือนกัน
และบอกเลยนะ ไปปั่นที่ไหนพื้นที่ไหน ก็ไม่ได้
อ่ะไม่ได้ feel
มีไม่ได้ feel เท่ามาปั่นที่บ้านภูเขา
ไม่ภูเขา ใช่มันสนุกนะ อยู่กรุงเทพนี่มันเดี๋ยวนี้เซ็งนะอึดอัดมันไม่ได้ออกกำลังกาย
ลูกศิษย์หลายคน
อยู่ที่นี่
เวลามาที่เนี่ยเขาใช้เดินเอา
อืม วิ่งด้วยเออไปเห็นเช้ามีวิ่ง
เออ ใช่เขาบอกว่าไม่ไม่จำเป็นต้องขึ้นรถเลย อยากไปไหนก็คือเดินเอารับพลังไปเรื่อยๆ แล้ววันหนึ่งขยันเดินหลายรอบ
เออได้หลายหมื่นเก้า
ใช่
ใช่ไหมที่ที่เขาไปจับดูว่าวันนี้เดินได้กี่หมื่นเก้าอันนี้มันความตั้งใจแต่เอาออกกำลังกายเนี่ยนะ ไม่มีใครในโลกนี้ไม่รู้ว่าออกกำลังกายแล้วสุขภาพดี
อืม รู้ใช่ไหมเพียงแต่ขี้เกียจอะ
เออแต่ อ่ะนั่นแหละ
ผัดผัดผัด
ผัดใช่แหละเขาเรียกความตั้งใจตั้งมั่นไม่พอ
ค่ะ
คือถ้าคุณจะแก้ปัญหาอะไรในชีวิตก็ตามนะคุณอยากจะทำฮวงจุ้ยให้มันดีขึ้นคุณอยากจะมีชีวิตที่ดีขึ้นอย่างแรกที่คุณต้องแก้ไขเนี่ยไม่ใช่คือไปหาฮวงจุ้ย
อืม
อาจารย์บอกแล้วฮวงจุ้ยเริ่มที่ใจเพราะฉะนั้นต้องแก้ที่ใจคุณก่อน
อืม ใช่ แล้วก็วิธีต่างๆอ่ะ มันมี
เออ
บางคนเนี่ย เออ มีปัญหาอย่างเงี้ย
อ่ะ
มันหาทางออกไม่ได้ป่ะเคยได้ยินคำนี้ป่ะ
เคย
มันไม่มีทางออกเลย มันอะไรเลยแล้วสุดท้ายบางทีไปคิดสั้น หรือ
อ่า
ทำอะไรที่คาดไม่ถึงอ่ะอ่ะ
อ่า
ที่มันทำให้สูญเสียชีวิตไปหรือไม่ดี
อ่า อ่า
อ่ะ เพราะว่าไปปล้นอย่างเงี้ย
อ่า
หรืออะไรก็ตามที่จะหาวิธีอื่นที่มันมาแก้ไข
อ่าหาหาทางออกที่ผิด
อ่า
มันก็เลยผิดไปมีมีไอ้ที่ตาโตพูดมานี่ตรงเลยเมื่อวานป่าเพิ่งคุยกัน
อืม ว่า
กับพ่อมา ไปคุยกับพ่อป่ามาพ่อป่าเล่าให้ฟังว่าผู้ใหญ่พูดถึงไว้ คนเนี่ยนะไปนั่งอยู่ชายหาด แล้วก็ขีดเส้นวงกลมล้อมตัวเอง นะเป็นวงกลมล้อมตัวเองแล้วตัวเองก็นั่งอยู่ในวงกลมใช่ไหม
อืม ค่ะ
แล้วก็มาบอกว่า ไม่มีทางออก
เป็นปรัชญาอะไรเนี่ย
มันไม่ได้เป็นปัญญามันเรื่องจริงไงคือวิธีคิดคือคือเราอะสร้างกรอบให้ตัวเองไง
อ่า โอ้
สร้างขีดวงให้ตัวเองใช่ไหมแล้วก็บอกออกไม่ได้
อ่ะ
วิธีการก็คือมึงก็แค่ลุกขึ้นมาแล้วมึงก็ก้าวข้ามมันไป
ใช่
เหมือนไอ้ตัวดำๆที่บอกแล้ว
ตอนเด็กๆก็เคยเล่น
เออ
เคยเล่นอย่างเงี้ย
อืม
ล้อมกรอบเข้ามา
เออ
อย่าให้เพื่อนเข้ามาหรือเล่นอย่าให้ผีเข้ามา
เออ เออ
เออ แล้วก็บอกออกไปไม่ได้ เล่นออกไปไม่ได้ อันนี้ขนาดแค่จินตนาการแต่พอถึงช่วงเวลาที่
เออ ถูกไง
อ่าแม่มากินข้าว
เออ
เอาเท้าลบ
เออ
กรอบนี้ไปแล้วก็
เออออกไปก็ได้
ทำท่าเปิดประตูได้ด้วย
เออเห็นไหมมันอยู่ที่เราคิดเนี่ยเพราะฉะนั้นความตั้งใจหรือมายเราเนี่ยสำคัญที่สุดเนี่ยอาจารย์ถึงสอนว่าฮวงจุ้ยในใจเนี่ยกลับไปย้อนดูนะหนังสืออาจารย์หรือว่าที่ช่วงที่แตงกับหญิงออกเนี่ยอัดออกฮวงจุ้ยในใจของเต๋าเนี่ยอันนั้นนั่นคือคีย์เลย
อืม อืม ค่ะ มาจากหนังสือของท่านอาจารย์ล้วนๆกว่าจะเขียนได้น่ะเป็นพันพันข้อคิดหมื่นข้อคิดขนาดนั้นนะมีสามเล่มน่ะ
เออ เออแล้ว มันเป็นฮวงจุ้ยที่ถูกที่สุดนะ มันไม่ต้องเสียตังค์
อืม
ไม่ต้องซื้อเคส ไม่ต้องทำอะไร
อืม
แค่ปรับโฟกัสเรา
ค่ะ
มีตัวอย่างลูกศิษย์นี่ใช่ไหม
ใช่
หลายหลายคนนะที่เขาเปลี่ยนชีวิตตัวเองได้เนี่ยเพราะว่า
อ่า
วิธีคิดเขาหรือมุมมองเขาเนี่ย
อืม
เขาค่อนข้างแข็งแรง
อืม
อ่า
คนเนี้ย
เออ
เมื่อ ทักกันมาเนี่ยเมื่อไม่นานเนี่ย เขายังอยู่ต่างประเทศอยู่
เอออยู่
ไปทำงานต่างประเทศลูกศิษย์รายนี้ก็คืออ่ะเรียกง่ายๆสั้นๆเป็นแบบนักจัดดอกไม้
อยู่อเมริกาอยู่อเมริกา อืม อืม
เป็นนักจัดดอกไม้นี่นึกนึกไม่ออกเลยเนาะ
เออ
เฮ้ยแต่เป็นคนเดียวที่ตาโตเจอนะเพราะนอกนั้นก็อาจจะเป็นเปิดร้านนวดเปิดร้านอาหารทำธุรกิจอะไรอะไรแต่คนนี้เป็นนักนักจัดดอกดอกไม้
เออ เออเออ เออ อ่าเป็น florist florist
งงนะตอนแรกเออแล้วไปแล้วทำยังไงเขาบอกว่าก็คือเข้าไปอยู่ในร้าน
อืม เออ
ไปออกแบบ
เออ
เออแล้วสุดท้ายตอนแรกก็ยังไม่ได้อะไรเป็นลูกจ้าง
เออ เออ
พอตอนหลังเนี่ยเขาเห็นฝีมือ
อืม
ฝรั่งนะชาวต่างชาติเนี่ยเขาเห็นฝีมือก็จะมีงานนอกงานในงานที่ร้าน
อืม อ่า
เขาบอกว่าเขาเขาจะสามารถมาเปิดร้านเองได้โดยใช้เหมือนสั่งออนไลน์มาแล้วก็จัดอะไรอย่างนี้เนี่ยแหละแต่เขาก็จะไม่ทิ้งร้านที่เขาไปทำไปจัดให้อยู่ตรงนั้นเขาบอกว่ามันเป็นสองช่องทาง
เออ เออ อ่ะ ถูกไง
ที่ทำให้
มีรายได้
ใช่
เขาไม่ไม่เสี่ยงตะกร้าใบเดียวเกิดเราไปเปิดร้านเองแล้วมันไม่ work
อืม
หรือมันอาจจะเดือนนี้มีน้อยเดือนนี้มีมากแต่อันเนี้ยมีรายรับประจำ
ค่ะ อืม
มันก็มันก็เป็นการที่เนี่ยเนี่ยวิธีคิดอย่างที่บอกไง เวลาทำฮวงจุ้ยแล้วมันมีช่องทางหลายช่องทางเข้ามาหา
ใช่
อย่าไปตัด
ค่ะ
เออ
แล้วเขาเพิ่งเหมือนกับเพิ่งสร้าง สร้างเพจหรือสร้างอะไรโซเชียลเกี่ยวกับให้คนเนี่ยเข้าไปกดดูเหมือน ไอ จี เหมือนอะไรติดตามอย่างเงี้ยเขากะว่าดังทั่วโลกแหละร้านเขาอะชื่อ
เออ นะ ใช่ใช่แล้วเขาออกแบบโลโก้มาให้เราให้อาจารย์ดูด้วยใช่ไหมเออนั่นแหละ
ใช่อ่าเห็นแล้วเห็นไหมใช่ไหมเออ ก็เห็นอยู่ว่าเขาเพิ่งมาบอกว่าเนี่ยฝากติดตามแล้วก็กดถูกใจอยู่
เออ
มางานวันเกิดท่านอาจารย์
เออโอ้ที่เขามาบ่อยนะมาแทบทุกงานเลย
เธอเธอทำอย่างกับเธออยู่เชียงใหม่
เออ
ถ้าเธอนั่งรถมา
ใช่ใช่
ปรากฏว่าเธอมาจากอเมริกาอยู่นิวยอร์กนะป๋า
เออ อืมอืมอืม
อ่ะมาได้ยังไง
อืม
คำหนึ่งที่เขาก็พูดมาเนี่ยแหละว่า ตั้งใจจะมาให้ได้
อืม
ก็ต้องมา
เออเห็นไหมมันอยู่ที่ใจมันอยู่ที่ใจนะ
อืม
บางคนเนี่ย บอกแล้วว่าบ่นอย่างเดียวไม่ได้โอ้ยจะมาอาจารย์ เวลาอาจารย์โพสอะไรสาธุ บอกเออสาธุอยู่นั่นแหละมึงไม่มามึงไม่ตั้งใจมาให้ที
นี่นะพวกเรานะเวลาคบเพื่อนคบลูกศิษย์เรากันเองอะไรอย่างเงี้ยให้ดูว่าคนที่ไหนมีมีคนที่มีความมุ่งมั่นตั้งมั่นมากเนี่ย
อืม
คบไปเถอะคนอย่างนี้
เออ
จะได้ประสบความสำเร็จ
ถูกไง
อืม
เราก็รู้จักเขาอะ
ไม่เอาคนบ่นเนี่ยไม่เอาคนแบบว่าพูดแล้วไม่ทำเอออ่ะอย่างนี้
เออ เออหรือ ชีวิตนี้มันมีแต่เรื่องอะ
อ่าอ่าเออโอเครียดไอ้อย่างนี้ก็แบบว่าไม่ไหวเหมือนกันเจอหน้า
นะ เรามาเจอหน้าเจอหน้าเรานี่เราก็ไม่แล้ววันนี้มึงจะเอาเรื่องอะไรมาถามกูอีกวะเนี่ย
มีเรื่องอะไรวะ เล็กๆน้อยๆ
เออ
ก้อนหินดินหญ้าก็ยังเป็นเรื่องได้นะบางคนเนี่ย
คือ คือไม่ใช่เรื่องปฏิบัติไม่ใช่ไม่อยากฟังแต่เรื่องดีไม่ใช่แต่ว่าอยากฝึกคิดปัญหาทุกคนมี
อืม
นะอันไหนที่มันคิดไม่ออกนานๆมาก็มาคุยกันแต่เรื่องขี้หมูขี้หมาเนี่ยมันมันคือเรื่องเล็กน้อยอ่ะ
ถ้าทุกถ้าคุณมองทุกอย่างมันสวยงามเหมือนเห็นดอกไม้เหมือนได้กลิ่นหอมเหมือนอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออ
วิถีชีวิตมันก็จะถูกนำพาไปเหมือนที่ป๋าบอกว่ามีเส้นทางอย่าง
ถูก มีเส้นทางไป
ครูบอกว่าให้ตามครูอย่างเงี้ยมันมีเส้นทางดีๆไว้ให้อยู่แล้วอย่าไปแบบว่า
ใช่ อืม
เอาหินมาวางขวางเส้นทางเลย
ใช่ ก็เหมือนเลี้ยงไก่
อืม จ้ะ
มีสองคน คนหนึ่งก็เช้าไปถึงในกรงไก่
เออฮะ
เก็บขี้ไก่ออกมา
เออฮะ
แล้วเอาขี้ไก่มาบ้าน
แล้วต่อ
ทุกวัน อีกคนหนึ่งเนี่ยไปเก็บไข่มา
อ่ะ
เอาไข่มาทำกับข้าวหอมไข่เจียวทั้งบ้านเลยแต่อีบ้านนั้นแม่งเหม็นแต่ขี้ไก่
เออ
ก็เลือกเอาดิจะเอาขี้ไก่หรือจะเอาไข่ไก่
นี่นะไปเรียกคนเอาขี้ไก่มาคุยกับหนู
<laughs>
จะบอกว่าทำหลังจากนั้นคืออยากรู้ว่าเอาไปทำไมเนี่ยนะ
เออ
เอาไปพัฒนาให้มันเป็นธุรกิจไปขายขี้ไก่เป็นปุ๋ยได้ไหม
<chuckles> อ่า มันก็ได้แต่ว่าไม่ใช่เอาไปเก็บไว้ในบ้านไง
เออ ไม่เอาไงเอาไปทำอย่างอื่น
แทนที่คนในบ้านจะหอมก็ในคนในบ้านก็ซวยไปด้วยไง
เข้าใจว่ามันคือความคิด
ใช่
อันนี้คือความคิดของคนคือคุณจะเอาขี้หรือจะเอา
เอาไข่เออนะ
เออ อย่างนั้นนั่นเอง
เออ
อะค่ะ
อ่ะเราไปฟังดูนะแนวความคิดของเขาเนี่ยค่อนข้างมีประโยชน์นะครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะ
อืม ใช่
ไอ้พวกที่อยู่เมืองไทยแล้วอยู่ไกลๆแล้วชอบบ่นเนี่ยไปดูเขา
อืม อืม
เขาอยู่ตั้งครึ่งโลกเขายังมาได้เลย
เดินทางกี่ชั่วโมงเนี่ยเวลาไปนิวยอร์ก
ยี่สิบประมาณยี่สิบกว่าบวกลบนะ
วันฝ่าแหละ
อ่าถ้าแบบเอาแบบ safe safe ไม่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 ตั๋วเครื่องบินแพงก็
บินตรงเลยเหรอ
ไม่บินตรงมันไม่ค่อยมีบินตรงตัวแต่ว่ามันมีแบบรอน้อย
อ่ะ
เหมือนอย่างพวกเราไปอาจารย์เลือกรอน้อยไง
รอน้อยแล้วนั่นนั่นน่ะ
เออน้อยแล้วเราไปดูไบเราก็รอแค่แป๊บเดียวเองประมาณสักชั่วโมงหนึ่งใช่ไหมแต่ถ้าเจอรอนานๆบางทีสามสี่ชั่วโมงบางทีรอข้ามอีกวันหนึ่งนอนอยู่ในสนามบินนั่นแหละ
อืม
นะ
จ้ะ
เออ
อ่ะ
ลองเลือกดูตัวอย่างแล้วกันนะอะไรที่ดีก็เอาไปใช้
ค่ะ อ่ะพี่เขาชื่อพี่ยูซ่าเราเรียกยูซ่า
อ่า
อ่าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พี่หนิงมาจาก ยู เอส เอ
ค่ะ
เป็นลูกศิษย์ท่านอาจารย์ยาวนานมาก จริงๆแล้วเราเจอกันมาหลายปีแล้วนะประมาณกี่ปีแล้วที่พี่หนิงได้เข้ามารู้จักกับฮวงจุ้ยแล้วก็อินกับฮวงจุ้ยเอาต้องใช้คำว่าอินใช่ไหมอ่ะ
น่าจะสี่ถึงห้าปีนะคะ
สี่ถึงห้าปี
น่าจะ
คือ ที่อยู่ ยู เอส เอ เนี่ยต้องเล่าเท้าความก่อนว่าก็คือมีอาชีพ
ทำจัดดอกไม้
จัดดอกไม้ใช้ชื่อว่าอะไรนะเป็น
ดอกไม้เออจริงๆเพิ่งมาตั้งชื่อจริงๆก็คือดอกไม้ สิริเจ
คือสิริเจ
ใช่สิริเจก็คือชื่อพ่อกับแม่
อ๋อ
ดอกไม้ก็คือเราก็เขียนเป็นภาษาอังกฤษเป็นดอกไม้เพราะว่าเออเราก็อยากมีบทสนทนากับลูกค้าแบบว่าดอกไม้แปลว่าอะไรเราก็เอาดอกไม้แปลว่า
ค่ะ ค่ะ อ่าฮะ
ดอกไม้คือดอกไม้แต่ว่าเป็นภาษาไทย
จ้ะแต่นั่นก็คือใช้วิชาฮวงจุ้ยของท่านอาจารย์เนี่ยไปทำให้ธุรกิจหรือกิจการเนี่ยดีขึ้นยังไงบ้าง
ก็ก็พยายามเอ่อคือจริงๆอ่ะก็พยายามพยายามพยายามตั้งเคสนะคะแบบว่าก็ไม่ค่อยรู้เท่าไหร่แต่ว่าก็จะสอบถาม
อ๋อ
พวกพี่ๆพวก staff อะไรอย่างเงี้ยเริ่มจากตรงนั้นด้วยแล้วก็พูดอะไรทำซากีทำซากีพูดดีไหม
อ่าอ่า ทำอืมต้องมีกระซิบด้วยอ่ะอ่า
แล้วก็มาทำซากีด้วย ค่ะแล้วก็ตั้งแต่รุ่นเชียงใหม่แล้วค่ะแล้วก็คือ
กี่หลุมแล้วเนี่ยทำมากี่ที่แล้วเนี่ยเชียงใหม่
<laughs> เชียงใหม่เอ่อเอ่อบัลลังก์ทองคำ แล้วก็ประตูน้ำประตูเมืองให้แม่จักรพรรดิ
เกือบทุกที่แล้วเนี่ย
ให้สามีเอ่ออะไรนะ อันสุดท้ายปีกจักรจันทร์
ปีกระจัน
ใช
ห้าละห้าละอ๋อเนี่ย
่ ค่ะ <laughs> ก็ตามติดค่ะก็ก็พุ่งตลอดอาจจะมีแผ่วๆไปช่วงปีชงของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แต่ว่าก็ก็อยู่ได้เพราะว่าจริงๆเราบ้านเนี่ยผิดตั้งแต่ประตูทางเข้าเสา บ้านตกยุคสารพัดเลยค่ะ
ก็เลยมาใช้พลังแซกี่ตรงเนี้ยเพื่อให้มันติดตัวไปแล้วก็มีความแข็งแกร่งเพราะฉะนั้นสิ่ง
ใช ใช่ ใช่ ใช่ก็มีงาน
สิ่งที่พี่
เข้ามา
สัมผัสและรู้สึกได้แสดงว่าทำได้ตั้งห้าหลุมขนาดเนี้ยแสดงว่าทำแล้วดีจริง สิ่งที่รู้สึกที่รู้สึกเชื่อมั่นในวิชาแซกีนี้มากคืออะไร
ดีค่ะ ก็เชื่อมั่นในอาจารย์เชื่อมั่นในวิชาของอาจารย์แล้วก็ทำแล้วก็เห็นผล
อืม
เพราะว่าก่อนหน้าที่จะมาเจออาจารย์ไม่ใช่แบบนี้คือคืออาชีพฟรีแลนซ์เนี่ยก็ยากอยู่แล้ว
ค่ะ อืม
on on off off ขึ้นขึ้นลงลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่พอเจออาจารย์หลังจากทำกลับไปก็คือสักสักพักหนึ่งอะค่ะแล้วก็แบบโหทำงานเยอะมากแบบปีแรกเนี่ยหกเจ็ดวันหกเจ็ดวันอะไรเงี้ยคือมันคือเราก็แบบไม่เคยแบบนี้ก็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 คือต้อง
ลูกค้าเยอะใช่ไหม
ไม่ค่ะก็คือเราก็ยังเป็นเอ่อลูกจ้างเขาอยู่แต่ว่าเรามี connection ใช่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 
อ๋อใช่จำได้ว่าพี่หนิงบอกว่าเป็นลูกจ้างตอนแรกๆอ่ะอ๋อ
ก็คือต้องอาศัย connection เราก็มีแบบ คือบางครั้งอะบางอาทิตย์เนี่ยทำงานแบบสี่ห้าบริษัทในอาทิตย์เดียวกันอะไรเงี้ย
อืม
คือเราก็มีงานตลอดไม่ใช่แบบสมัยก่อนที่เราจะเจออาจารย์คือ <laughs> บางทีอาทิตย์หนึ่งทำงานสองวันอะไรเงี้ยค่ะ
คือต้องบอกบอก เอฟ ซี ก่อนว่าอาชีพจัดดอกไม้ในต่างประเทศเนี่ยเขาเรียกว่าเป็น อะไรนะ flower stylist อะไรอย่างงี้ใช่ไหม
เรา Flo- เอ่อถ้าจริงๆก็คือมันได้เรียกได้สองแบบ florist หรือว่า flora designer
อ๋อ flora designer
แล้วแล้วแต่แล้วแต่คนคือมันก็จะต่างกันนิดนึง flora designer ก็แบบ designer อะไรเงี้ยค่ะแต่ florist ก็คือนักจัดดอกไม้มันก็มันก็มีเกรดนิดนึงอะไรเงี้ยค่ะแต่จริงๆก็อะไรก็ได้อืมแล้วก็ก็เป็นเอ่อเราสามารถเป็นได้ทั้งฟรีแลนซ์หรือว่าเปิดบริษัทของตัวเองแล้วหรือว่าทำทั้งสองอย่างพร้อมกันเพราะว่าบางครั้งอ่ะของเราก็อาจจะเงียบเราก็ไปต้องไปวิ่งรับงานข้างนอกอะไรอย่างเงี้ย
อืม ค่ะ อ๋อ อืม คือตอนนี้ทำคู่กันไป
ทำคู่ค่ะทำคู่
ทั้งที่เปิดบริษัทของตัวเองด้วย
เพิ่งเพิ่งจะค่ะเพิ่งจะ
เป็นร้านนี
ค่ะยังยัง่ไม่ใช่ร้านค่ะก็คือแบบรับงานอะไรเงี้ยขายดอกไม้แบบถ้ามีอะไรเงี้ยใคร
อ๋อ ค่ะ
จะเรียกเราไปจัดงานเราก็ทำ
อืมอืมอืม
แต่ส่วนใหญ่จะเน้นไปทางฟรีแลนซ์ค่ะเพราะว่าตอนนี้คืองานมันเข้ามาตลอดอันนี้
ค่ะ เยอะ
นี้เดือนนี้ก็เดือนยุ่งแต่ว่ามาวันเกิดอาจารย์แล้วก็
เออ บินมาได้
ปฏิเสธงานแล้วก็มาเพื่อเพื่อเพื่อวันเกิดอาจารย์ค่ะ
นี่ เพื่องานนี้ อ่ะสิ่ง
จริงๆก็อยากทำแซกีแหละแต่ว่าไม่ทันเดี๋ยวไว้รอบถัดไป
อ่ะแล้วต่อไป มีกระซิบ มีกระซิบรู้แล้วใช่ไหม
ใช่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 
อ่า ช่วง ช่วงวันที่
สามสิบสามสิบ
สามสิบ อ่า สามสิบมิถุนา
ถ้าถ้ารู้สามสิบก็ปีหน้านะคะ
อ่า
<laughs> ปีหน้าค่ะ
ยังไงก็มานะ เกาะติดอยู่แล้ว ทีนี้สุดท้ายเนี่ยวันนี้ที่
ค่ะ
ที่ได้มาร่วมงานพิธีวันเกิดของท่านอาจารย์แล้วเหมือนวันเกิดเราด้วย ที่ได้กลับไป
ค่ะ
ที่ตอนนี้คือปลื้มที่สุดแล้วได้กลับไปแล้วมั่นใจมากว่าเฮ้ยฉันแข็งแกร่งที่มากๆเลยเนี่ยที่สุดแล้วอ่ะ
เราก็มาเอาพลังจากอาจารย์พลังจากบ้านภูเขา
อืม ค่ะ
พลังความเชื่อของเราไปสู้ใหม่ไปสู้ต่อ
อืม ก็เป็นอีกคนหนึ่งนะที่ว่าเห็นหน้าแล้วต้องแบบว่าดีใจมาก เพราะว่าจริงๆแล้วกว่าจะบินไปบินมากันได้เนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายนะในสถานการณ์แบบนี้
ใช่ใช่ค่ะ
อ่า
มามามาทุกปีค่ะมาทุกปีช่วงโควิดก็มาแต่อาจจะเห็นไม่เห็นบ้างเพราะว่าใส่หน้ากากอะไรเงี้ยมาทุกปีตั้งแต่โควิดแล้วค่ะมาทุกปีมาไหว้ครูยังไม่ได้ก็คือพูดไว้ว่า
อ่า ค่ะ อ๋อ ใช่ ไหว้ครูก็มาถูกต้องไหม
มาตลอดค่ะมาตลอด
ค่ะ อืม
ยังไม่ได้ยังไม่ได้ข้ามเลยค่ะมาตลอดเพราะว่าบอกไว้บอกไว้ว่าจะพยายามมาไหว้ครูให้ได้ทุกปีก็ก็ก็มาทำมาตลอดตั้งแต่เป็นลูกศิษย์ใช่ใช่
นี่ถือว่า อ๋อเป็นความตั้งใจ ตั้งใจแล้วทำให้ได้ มันก็ยิ่งประสบความสำเร็จ
เอาจริงๆนะคะคือมันอยู่ที่เราแหละอยู่ที่เราถ้าเรากำหนดอะมันมีทางออก
นี่นี่นี่ เรื่องนี้ดีมาก ลูกศิษย์ฟังใครที่แบบว่า เอ้ย นี่เขา
อยู่ที่เราอยู่ที่เราอยู่ที่ใจเราถ้าเราบอกตัวเองว่าเราจะมาจะมีช่องทางมาไม่ว่าจะอะไรก็ช่างอยู่ที่เราจะทำหรือเปล่า
โอ้ยขนลุก นี่แหละ นี่แหละ คือไคลแม็กซ์ตรงนี้ที่อยากจะพูดว่าเขาอยู่ไกล มาต้องมาให้ได้ ก็คือมาได้จริงด้วย เหมือนวาร์ปมา
<laughs> หายตัว
เออ วันก่อนเหมือนกับว่ายัง
เดี๋ยว
ยัง ยังเห็นว่า เอ้ย ทักทายกันอยู่ว่ายังไม่ ยังไม่มา ยังมาไม่ถึง วันนี้โผล่ขึ้นมา อ้าว ใช่ แล้วเป็นเซอร์ไพรส์ด้วยนะ ไม่บอก ไม่บอก แต่ว่าก็คงติดต่อเจ้าหน้าที่คนอื่นนั่นแหละ ว่าเออ จะมา เอ่อ นู่นนี่นี่นั่นลงทะเบียนไว้
ค่ะค่ะ
ดีใจมาก
ค่ะค่ะ
ก็ทุกครั้งนะ ถ้า ถ้ามาแล้วก็ทักทายกัน แล้วโตก็จะ
ค่ะ
พี่ พี่ พี่เขาชื่อ ใช้ชื่ออยู่ในต่างประเทศ ถ้าเกิดใครไปเที่ยว อยู่ใน อยู่ในรัฐไหน
อ๋อไออ๋ออยู่นิวยอร์กค่ะถ้าไอจีก็ชื่ออุสนา
ว้าว
dot หนิงนะคะแต่ว่าเดี๋ยวจะไปเปลี่ยนใหม่เป็นดอกไม้เพราะว่าคนจะได้หาเจอหาหาเราเจอเพราะว่าคือไอจีมันมีปัญหานิดนึงเราต้องรอถ้าเราเปลี่ยนแล้วเราต้องรอทิ้งช่วงใช่ต้องทิ้งช่วงแล้วก็เลยส่งแบบไอจีมาให้แบบว่าตามนิดนึงจะได้มี follower อะไรเงี้ย
อ๋อ ใช่ พี่เพิ่งแอดมา อ๋อ ค่ะ อ๋ออ๋อใช่ใช่
เพราะว่าเดี๋ยวนี้ มีโซเชียลมีเดียไหมเวลาคุยกับคนเขาไม่ดูเขาไม่สัมภาษณ์เราอะเขาดูผลงาน
อ๋อเขาดูผลงานจากโซเชียลมีเดียตรงนั้นอ่า
ใช่ใช่ใช่ ว่าเราทำงานมาแค่ไหนมีอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช้ชื่อ flower คือยังไง for F
ดอกไม้ดอกไม้ D O K แล้วก็
อ๋ออย่างนั้นเลยเหรอชื่อไทย
M A I ค่ะค่ะสะกดตามตัว
D O K M A I ดอกไม้อ๋อเดี๋ยวจะติดตามนะคะ
O K M A I ดอกไม้ ค่ะขอบคุณค่ะ
วันนี้ขอบคุณพี่หนิงมากเดินทางกลับปลอดภัยแล้วเดี๋ยวเราได้พบกันอีก
ขอบคุณค่ะ ค่ะไว้เจอกันค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ค่ะ